นี่บรรยากาศสดนะฮะบรรยากาศสดเลยนะ มีจักรยานมาลงนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก ตี 5:45นะฮะเกือบ6 โมงแล้วนะ ยังไม่สว่างเลยนะ นี่นะ อากาศสดๆนะฮะมีจักรยาน มาลงนะฮะนี่ตู้อยู่นี่เลย
เรามีกำไร ก็ประมาณ
400 กว่าคันนะฮะขนมาเต็มนี่เลยนะ แล้วเดี๋ยวสายๆมาดูอีกทีนะฮะตอนนี้ยังไม่สว่างเลยนะเดี๋ยวสว่างแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกที เริ่มขายพรุ่งนี้นะฮะ ใครที่อยากได้จักรยานแบบ หัวรีบมาเลยนะฮะนี่คาร์บอนมีเต็มเลยตอนนี้ยังมืดอยู่นะยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เมื่อกี้เห็นเบียงชี่เมสซี่โอ้โห ยี่ห้อดังๆในโลกนี้นะฮะมาหมด นี่นะฮะเบียงชี่สีฟ้า โอ้โห นี่นะ
ไป
นี่นะฮะ คาร์บอนเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ นี่นะคาร์บอนเลยนะ โอ้โหของนาโก้นะฮะนี่ นะฮะ สายไฟดูกันเลยนะฮะ นี่เสือหมอบนะฮะ สล็อต